ในโลกที่วุ่นวายสับสน แสงแห่งรักส่องนำทาง ฉัน จิตหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่ง
คติพจน์ เตือนใจ จากท่านผู้เฒ่าน้ำใส ตอน บำเพ็ญธรรม รู้ พูด ทำ เป็นหนึ่งเดียวกัน เราพูดกันน้ำลายเป็นฟองฝอย มี มงกุฎสวมหัวโดดเด่น แต่ปฏิบัติไม่ได้ เท่ากับออกดอกไม่ตกผล เราเป็นศิษย์อมตะพุทธะ จะต้องพูดได้ ทำได้ ทุ่มเทปฏิบัติ จึงไม่ผิด ต่อการเป็นศิษย์ของอมตะพุทธะ จะต้องรักษาศีลห้าในศาสนาพุทธ รักษาคุณสัมพันธ์ห้า คุณธรรมแปดของศาสนาปราชญ์ให้ได้ จึงจะนับได้ว่าเป็นผู้บำเพ็ญธรรมคนหนึ่ง ผู้บำเพ็ญจะต้องศรัทธาจริงใจ ณ ภายในปรากฏให้เห็น อย่างภายนอก งดงามสมานไป ทั่วโดยไม่ไหลไปตามกระแส จะต้องมีรูปแบบการใช้ชีวิต ทำสิ่งแวดล้อมให้มีสุนทรีภาพสงบสบาย ต้นไม้ใบหญ้าภายในลานบ้าน สดชื่นเขียวชอุ่ม ภายในทุกห้องหับสะอาดเรียบร้อย เสื้อผ้ารองเท้าเรียบง่าย อาหารการกินไม่รสจัดเข้มข้น อ่อนโยนอบอุ่นมีมารยาทต่อทุกคน พูดจาน่าเชื่อถือ รักเขาเหมือนรักตัวเอง ยอมตนเพื่อคนอื่น สอนคนด้วยการกระทำ เที่ยงตรงเป็นแบบอย่างที่รู้ผิดจะต้องแก้ไข สละตนเพื่อผู้อื่น เช่นนี้จึงจะมีลักษณะของการบำเพ็ญอยู่บ้าง หากหวังดูดีแต่ภายนอก ไม่รู้จักประมาณประหยัด ไม่คำนึงเห็นใจใคร เข้าข้างตน พูด กับทำไม่ตรงกัน ไม่มีพลังและบรรยากาศธรรม ผลสุดท้ายเกรงว่าจะตกไปสู่การบำเพ็ญที่มีแต่ชื่อ ผู้บำเพ็ญพึงรู้จริงเท็จ อริยะกับสามัญไหนจะมีน้ำหนัก เบา กว่ากัน สามัญชนรู้เห็นแต่ลูก เมีย ลาภสักการะ เอาแต่ความเจริญเฉพาะหน้า ไม่รู้ว่าสุดท้ายภายหน้าจะไม่มีอะไรติดตัวเลย แต่หากรู้ว่าทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนเป็นเพียงภาพลวงตา เหมือนดอกไม้ในกระจกเงา เหมือนฟองอากาศไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนแน่แท้ จึงควรจะวางลง วางลงได้จริงๆ ก็จะล่วงพ้นความเป็นสามัญชนได้ ในเมื่อได้รับวิถีธรรมจริง รู้สัจธรรมจริงของจิต ญาณตนก็จะต้องประคองรักษา ประคองรักษาได้จริงๆ ก็จะเข้าสู่วิถีอริยะได้เอง ขอให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุข จากบทอถาธรรมโดยผู้เฒ่าน้ำใส ตอนธรรมะล้ำค่าที่ยั่งยืน อริยปราชญ์เหล่าจื้อโปรดไว้ว่า ธรรมะที่บอกกล่าว เล่ากล่าวขานได้ ไม่ใช่ธรรมะอันเป็นอยู่อย่างนั้นเอง ธรรมะอันไม่อาจบอกเล่ากล่าวขานได้ จึงมีความลึกล้ำวิเศษแยบยล ที่มิใช่จะอุปมาด้วยวาจา หรืออักษรข้อความใดๆได้ มันจะต้องเป็นจริงด้วยใจ ยอมรับแล้วซาบซึ้งด้วยใจ ดั่งคนดื่มน้ำอุ่นเย็นรู้เป็นด้วยตนเอง พระอริยะเจ้าโปรดไว้ว่า ผู้มีความสูงส่งน่าเคารพยิ่ง คือผู้มีธาตุแท้คุณธรรม อีกทั้งชอบถามไถ่ใฝ่ศึกษา ใช้ความรู้นั้นอย่างกว้างขวาง อีกทั้งเข้าถึงที่สุดของความวิเศษยอดยิ่ง เมื่อปัญญาเลิศล้ำถึงที่สุด จิตก็ดำเนินธรรมทางสายกลาง เข้าถึงสภาวะธรรมอันเป็นอยู่นั่นเอง การดำเนินธรรมทางสายกลาง ล้วนใช้ชีวิตอย่างปกติประจำวัน ความสูงส่งล้ำค่าอยู่ที่ขวัญวิญญาณ ในการดำเนินธรรมนั้น ความสูงส่งล้ำค่าอยู่ที่ยั่งยืนเรื่อยไป ไม่ขาดสาย มีความวิริยะยั่งยืนเรื่อยไป จนเมื่อถึงวัย 70 ปี ไม่ผิดเพี้ยนโดยเป็นไปดั่งใจหมาย ในหนทางบำเพ็ญได้จริง นั้นก็คือสภาวะจิตอันว่างเปล่าเป็นตถาตาได้ เมื่อถึงเวลานั้น สภาวะธรรมวิเศษที่ได้รับรู้เป็นนั่นเอง จึงเป็นสิ่งอันมิอาจบอกกล่าวเล่าขานได้เลย ตอน สิ่งเท็จเห็นเป็นจริง การกำเนิดของมนุษยชาติ คือมาแต่ตัว ตายก็ไปแต่ตัวเช่นกัน นอกจากจิตญาณตนที่มากับชีวิตแล้ว อย่าว่าแต่ของนอกกายทุกอย่าง แม้แต่ร่างกายของตนก็ยังเป็นสิ่งอาศัยใช้ชั่วคราว ท่ามกลางเรื่องใหญ่ทั้งสอง เกิดและตาย ปุ๊บปั๊บไม่กี่สิบปี ที่สุดก็ต้องคืนให้แก่เรื่องใหญ่ทั้งสอง พอถึงเวลานั้นจึงได้รู้ว่า ชั่วชีวิตที่เห็นแก่ตัว ทำเพื่อตนเองมาล้วนเสียเปล่า ดังคำที่ว่าชีวิตโง่งม พูดให้ชัดก็คือ คนมีลักษณะหัวกลม เท้าแบน เป็นลักษณะเช่นท้องฟ้ากับแผ่นดิน ยืนเดินตามลักษณะตัวตรง เรียกว่าศีรษะทูลฟ้า ขาหยั่งดิน วิญญาณอื่นๆ มีสถานภาพเป็นองค์ประกอบ ท่ามกลางฟ้าดิน ระหว่างการเกิดตาย เมื่อฟ้าดินโปรดมอง หมายสภาวะสูงส่งแก่มนุษยชาติแล้ว มนุษย์แม้จะไม่ได้เป็นปากเสียง ประกาศสัจธรรมแทนฟ้า ไม่ได้ดูแลสรรพสิ่งแทนฟ้าไปเสียทุกคนก็ตาม แต่อย่างน้อยจะต้องไม่ให้ได้อายต่อฟ้าดิน ไม่ทำลายสรรพสิ่งจึงจะถูกต้อง แต่โดยความเป็นจริงแล้ว มนุษย์กลับละเลงชีวิต คะนองจิต ฮึกเหิมใจไปตามอารมณ์ อยากใคร่ เอาเปรียบเห็นแก่ตัวทุกอย่างจนถึงที่สุด มนุษย์ถึงกับใช้ความฉลาดหลักแหลมสร้างสิ่งตอบโต้ ประหัตประหารกัน ทำให้ทุกคนมีอริ สรรพสิ่งเป็นภัย ทำลายกัน ทั้งนี้ล้วนเนื่องนำด้วยกรรมตามตอบสนอง ความโง่อย่างนี้ท่านคิดว่าควรค่าไหม หมูหมาแม้จะโง่ แต่หมูสร้างภัยไม่เป็น หมูหมาแม้จะโง่ ก็ยังมีส่วนน่ารัก แต่มนุษย์นั้นบางครั้งโง่อย่างน่าชิงชังเป็นที่สุด ทุจริตเข่นฆ่าทารุณชีวิตเขาเป็นเหตุที่มนุษย์หลุดจากจิตสำนึกเข้าสู่ความหลง เราต่างเข้าใจชีวิตได้ว่าอย่างไรจริงอย่างไรเท็จ จะต้องตื่นใจ กับหันหลัง อาศัยกายเนื้อบำเพ็ญธรรมจริง อย่าทำเรื่องโง่ๆอีก จะต้องเจริญรอยตามปฏิปทาอริยปราชญ์เมธา สร้างโลกใหม่ขึ้นมา จึงจะไม่ผิดต่อชาติกำเนิดนี้ ครับ ฝากบทข้อความต่อไปด้วยนะครับผม หากข้าพเจ้าสื่อสิ่งใดผิดพลาดประการใด วิงวอนหลอหมู่เมตตา พระศาสดาทั้งห้าเมตตา และพระโพธิสัตว์มัจฉุศรีเมตตา บรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ เทพเจ้าตัวอักษรทุกพระองค์โปรดเมตตาประทานอภัย เสริมเติมปัญญาให้กับตัวพี่น้องทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุขเจริญธรรม ขอบพระคุณครับ